สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ในคลิปวิดีโอนี้ก็จะขอนำเรื่องราววิธีที่จะทำให้ต้นไม้ที่มีชื่อว่าเพชรน้ำหนึ่ง แตกกอ ออกดอกได้เร็วแล้วก็สวยงามมาฝากกันค่ะ โดยเราจะใช้สูตรที่มีส่วนผสมของโมโนโซเดียมกลูตาเมตหรือที่เรารู้จักกันดี ซึ่งก็คือผงชูรสนั่นเองนะคะนำมาผสมกับน้ำเพื่อรดให้กับต้นไม้ของเราค่ะ คุณสมบัติของผงชูรสก็จะช่วยทำให้ต้นไม้มีการเจริญเติบโตแล้วก็งอกงามดี มีใบเขียวแข็งแรง เขียวนาน ออกดอกได้มากแล้วก็ออกดอกได้เร็ว เมื่อเรานำผงชูรสมาละลายน้ำก็จะอยู่ในรูปของกรดอะมิโนที่ต้นไม้สามารถนำไปใช้ได้ โดยจะไปกระตุ้นการออกดอก แล้วก็ในผงชูรสก็ยังมีธาตุไนโตรเจน ที่เป็นธาตุอาหารหลักซึ่งเป็นประโยชน์ต่อพืชด้วยค่ะ วิธีการก็ง่ายนะคะ เพียงแค่เรานำผงชูรส1ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็นำไปผสมกับน้ำเปล่าที่เราตวงไว้เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นก็คนให้ละลายเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็นำไปรดหรือว่าฉีดให้กับต้นไม้ของเราสัปดาห์ละ1ครั้งค่ะ ไม่นานก็จะสังเกตเห็นว่าต้นเพชรน้ำหนึ่งเขาจะมีใบที่เขียวสดใส ออกดอกได้เร็ว แล้วก็สวยงามเหมือนที่เห็นค่ะ สำหรับต้นเพชรน้ำหนึ่งอยู่ในสกุลอโกมินาก็มีชื่อเรียกอื่นๆนะคะว่าแก้วกาญจนาหรือว่า Chinese Evergreen ก็มีผู้นิยมปลูกกันเป็นจำนวนมาก โดยเชื่อว่าเป็นต้นไม้นำโชค ผู้ใดที่ปลูกไว้แล้ว ก็จะช่วยเสริมความเป็นสิริมงคลทำให้ชีวิตมีความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง แล้วก็มีโชคลาภ โดยเฉพาะเมื่อต้นเพชรน้ำหนึ่งเขาแทงช่อดอกออกมาก็จะมีแต่ความรุ่งโรจน์ค่ะ ถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดปลูกต้นเพชรน้ำหนึ่งเอาไว้ ก็สามารถนำวิธีนี้ไปรดให้กับต้นไม้ของคุณกันได้นะคะ นอกจากนี้เราก็ยังสามารถนำสูตรนี้ไปรดให้กับพืชหรือว่าต้นไม้ต้นอื่นๆกันได้ด้วย ก็ลองนำไปปรับใช้กันดูค่ะ และเพื่อจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปวิดีโอในครั้งต่อไป ก็อย่าลืมกด Subscribe หรือว่ากดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ และขอขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณาเข้ามาติดตามรับชมค่ะ